สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหาตัวกระบะแคปนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ วันนี้นะคะปตี้ก็มีรถอีกคันนะคะ มานำเสนอนะคะ เป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Isuzu D-Max 2.5 ตัว S นะคะ คันนี้ได้เป็นโฉมปี 2015 นะคะได้เป็นตัวเตี้ยตัวธรรมดานะคะ คันนี้นะคะราคาเราขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ เป็นรถป้ายแดงมือเดียวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าซื้อไปได้เป็นมือที่ 2 แน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถเอามาเทิร์นนะคะรถเทิร์นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดคลิปเต็มคันนี้นะคะปตี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปตี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตหรือว่ารับชมนะคะคลิปรถเข้าใหม่นะคะนะสำหรับพี่ๆท่านใดหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ มีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทค้าขายนะคะ อาชีพอื่นๆนะคะ สามารถออกรถได้นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลกับปตี้ได้เลยนะคะ ออกรถง่ายๆนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ มาออกรถที่เพชรยนต์นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะช่วยทุกคันดันทุกเคสจบแน่นอนนะคะ ถ้า ลูกค้าไม่ได้ติดแบ็คลิสต์มานะคะ อันนี้นะคะเรายินดีช่วยนะคะคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 บาทนะคะ แต่ลูกค้ามีเครดิตนะคะ ก็จะผ่อนถูกลงมาอีกนะคะ ได้ดอกเบี้ยปี 15 นะคะ ถ้ามีเครดิตนะคะ ได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูนะคะ รายละเอียดรอบๆตัวรถหรือว่าคลิปติมคันนี้กันก่อนเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ D-Max ปี 2015 นะคะ ตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าเดิมแท้โรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะสภาพโคมไฟนะคะ สวยๆ ใสๆ อย่างนี้เลยนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ชุดโคมไฟนะคะ ทั้งสองฝั่งข้างนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะเนี่ยค่ะโคมไฟสวยๆนะคะ เดิมๆนะคะ ด้านหน้านะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ Isuzu นะคะ เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ แล้วก็ตัวกันชนนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะ ลูกค้านะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจคันนี้ก็จำป้ายทะเบียนหรือว่าแคปหน้าจอมาสอบถามข้อมูลกับพัดได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ 0971126820 นะคะ 0971126820 นะคะ เบอร์นี้นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลกันมาได้เลยนะคะ สีตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ สีไม่รอกไม่ร่อนนะคะ เหลี่ยมมุมสันนะคะ ฝากระโปรง ด้านนอกนะคะนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบนะคะ สีเรียบๆเนียนๆ ตัวนี้รถปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะคะ เอาไปใช้ได้เลยนะคะ การ maintenance การบำรุงนะคะ เช็คระยะตลอดนะคะ ตัวนี้นะคะ เราเช็คระบบไฟระบบช่วงล่างระบบเบรกนะคะ ระบบต่างๆ เราเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านข้างฝั่งด้านซ้ายกันนะคะ ในส่วนของ ด้านข้างด้านซ้ายนะคะ สีตัวรถนะคะ เรียบๆเนียนๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเช่นเดียวกัน ตัวมือเปิดนะคะ ได้เป็นโครเมียม กระจกเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็ก Android จากโรงงานนะคะ โครงสร้างนะคะด้านในนะคะ โครงสร้างนะคะ ข้างในตัวรถนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ โครงสร้างไม่เป็นสนิมโช้คเดิมนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวเตี้ยนะคะ ยางเป็นยางดันลอปนะคะ โครงสร้างตัวรถ ช่องไฟระยะห่างของตัวประตูนะคะ เท่ากันทุกจุดนะคะ ไม่มีผิดรูปไม่มีบิดเบี้ยวนะคะนี่ค่ะ เดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ กระจกเดิมโรงงานนะคะนะ รถนะคะ การันตีเลยนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ รถทุกคันสามารถเช็คประวัติตัวรถได้นะคะ ไม่เดิมนะคะ เราไม่มีกอไม่มีกักไม่มีเขียนแน่นอนนะ ถัดมาในส่วนของตัวกระบะนะคะ ด้านหลังนะคะ ฝั่งด้านซ้ายนะคะ สีกระบะนะคะเรียบๆสวยๆเท่ากันนะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเช่นเดียวกันนะคะ ช่องตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ เดิมนะคะ แล้วก็ช่องห่างช่องไฟนะคะ ทุกจุดเท่ากันนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผุดรูปนะคะ ช่องห่างตัวหัวเก๋งระหว่างกระบะนะคะเนี่ยค่ะ เดิมๆสวยๆ ZC เดิมนะคะ ZC โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่เป็นสนิมนะคะ สวยๆนะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังกันต่อนะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ไม่แตกไม่ลอกนะคะ แล้วก็ไม่เหลืองนะคะ ไม่มีรายงานแน่นอนนะคะ ทั้งสองฝั่งข้างนะคะ โคมไฟเดิมๆสวยๆนะคะ ในส่วนของตัวกันชนหลังนะคะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ เป็นกันชนเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์นะคะ เดิมๆนะคะเนี่ยค่ะ สภาพแม็กไลเนอร์นะคะ อ่ะอันนั้นไม่ใช่รอยแตกรอยอะไรนะคะ เป็นรอยเปื้อนฝุ่นนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปัด แต่ตัวสภาพแม็กไลเนอร์ไม่มีแตกนะคะ สวยๆนะคะ เป็นเดิมๆของเดิมนะคะ ติดรถมาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนฝั่งด้านซ้าย เสร็จแล้วมาดูในส่วนของฝั่งด้านขวากันนะคะ ในส่วนของ ด้านข้างของด้านขวานะคะ ตัวรถนะคะ สีผิวเรียบเนียนนะคะ สวยๆ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเช่นเดียวกันนะคะนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหัวเก๋งหรือว่าตัว กระบะนะคะนะสีเรียบๆเนียนๆเท่ากันไม่มีด่างไม่มีลอกล่อนนะคะ ช่องไฟนะคะ ระยะห่างตัวประตูนะคะ ฝั่งด้านขวานะคะ เดิมๆเท่ากันทุกจุดไม่มีผิดรูปนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ สติกเกอร์หรือว่าโลโก้สเปคแคปจากโรงงานอยู่ครบนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของภายในกันนะคะ ภายในนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ จะเป็นภายในสีดำนะคะเนี่ยค่ะพวงมาลัยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้นะคะจอคือตัวเครื่องเล่นจะได้เป็นวิทยุ FM AM นะคะ AUX นะคะ เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Air เป็น Air Analog นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะคันนี้เจ้าของเดิมนะคะทำ หุ้มเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยนะคะนะได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพภายในนะคะ โครงสร้างภายในห้องโดยสารนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ รถไม่ได้เข้าโครงสร้างมาแน่นอนนะคะ ภายในนะคะสะอาดสะอาดนะคะ เดิมๆนะคะ ตัวเบาะไม่มีขาดไม่มียุบนะคะ รถเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ บอกเลยนะคะ รถ 80-90% รถพร้อมใช้งานนะคะ ใครสนใจนะคะ หรือยังไงนะคะ รายได้นะคะ 15,000 บาทนะคะ คนเดียวจบแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ รายได้ตั้งแต่ 15,000 บาทนะคะ อันนี้สอบถามเข้ามาออกรถคนเดียวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าบอกเลยนะคะ ในตัวสภาพห้องเครื่องหรือว่าในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ สภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมเช่นเดียวกันนะคะ ทุกจุดนะคะมีให้เห็นปั๊ม เบรกนะคะนะหม้อลมเบรกนะคะ ไม่มีคราบเยิ้มแก้มขวานะคะน็อตเดิมไม่เคยขยับนะคะ รอยซีลหรือว่าตัวเม็ดอาร์ตดูกลมๆมนๆจากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ อันนี้ ตัวเครื่องนะคะวางตำแหน่งเดิมจุดเดิมนะคะนะถัดมาในฝั่งของฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับ คานฝั่งซ้ายนะคะ คานเดิมโรงงานนะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ เม็ดอาร์คดูกลมๆมนๆจากโรงงานตัวน็อตไม่เคยขยับนะคะ ตัวแผ่นเพจเดิมนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มียับยุยี่นะคะ รถไม่เข้าโครงสร้างแน่นอนนะคะตัวนี้นะคะ น้ำมัน power นะคะ ตัวแบตเตอรี่ อันนี้ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ ทุกจุดนะคะ QC แต้มสีโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุดมีให้เห็นทุกจุดเลยนะคะ อันนี้คือรถเดิมๆ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงตัวเครื่องตัวถังแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของคานหน้านะคะเนี่ยค่ะ เดิมๆสวยๆน็อตไม่เคยขยับนะคะ สีเดิมนะคะเรียบๆนะคะ ของตัวคานนะคะ นะจะเป็น คานเดิมนะคะ ฝั่งขวานะคะ สวยๆเดิมๆน็อตไม่เคยขยับทุกจุดนะคะ ไฟนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตไม่เคยขยับใน มุมหรือว่าขอบนะคะ คิ้วต่างๆนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุก